ยาตัวนั้นดี
ยาตัวไหนท่าน
ยาของศีรษะอโศกเนี่ย อันนี้ไม่ได้แกล้งชมนะเพราะว่าอาตมาเขาให้อาตมาใช้ลองใช้
ตัวไหนท่าน ครับ ลองกับตัวท่านเองแล้วใช่ไหม อ๋อ
เดี๋ยวนี้ก็ยังใช้บางที
ยาตัวไหนท่าน
เขาเขียนไว้หน้าซองฉลากเขาบอกเป็นเม็ดลูกอมเล็กๆอ่ะ
อ๋ออ่า
ลดความดันเบาหวาน
อ๋อ
เพราะมีสมณะที่สาลีองค์หนึ่ง
ครับ
ท่านความดันขึ้น
เออ
มันก็มาขออาตมาอาตมาไม่อยากไปยัดเยียดให้ใครให้เขามาศึกษากับเรา
ครับ
เพราะยัดเยียดให้เขานี่เขาก็มีความคิดของเขา
ใช่ใช่
ใช่ไหมทั้งหลังที่เรามีอุดมการณ์ปรารถนาดีต่อคนอื่นอยากจะให้เขาหาย
เออ
จากโรคภัยไข้เจ็บหายจากความทุกข์ยาก
ครับ
ที่เป็นโรคภัย
ครับ
แต่บางทีเขาไม่เอากับเรา
อืมไม่เป็นไร
ต้องให้เขาคานมาหาเรา
ถ้า <laughs> ครับ
เอาไปเนี่ย
แต่ท่านแนะนำไปอย่างเงี้ยเผื่อใครเขาอยากจะลองเนาะอ่า
ใช่แต่ได้จริงๆเลยความดันนี่ไม่ต้องกินยาโรงพยาบาล
อืม
ได้
เป็นสมุนไพรนะท่านของศีรษะโศก
เป็นสมุนไพรของที่ตา
ใช่
ได้ผลเม็ดเล็กๆได้ผล
ครับครับโอเคเดี๋ยวผมจะได้ไปถามอาเปิ้ม
ถามเพิ่ม
ดูว่าเป็นยาตัวไหนอะไรยังไง
ต้องความดันเบาหวาน ลดความดันเบาหวานแต่ลดได้จริงๆแต่วิธีคือการกินยาอาตมาก็ได้ข้อคิดได้ศึกษามา
ครับ ครับ อืมอืม
อย่าไปกินตลอด
อืม
ยานี่นะอย่าไปกินตลอดทั้งแพทย์ทั้งแผนปัจจุบันทั้งแผน ไทยโบราณเราเนี่ยนะ
ครับ
ให้กิน อาทิตย์หนึ่ง7 วัน
อ่า
กินประมาณ4 วันแล้วหยุดไป3
อ่า ทำไมอะท่าน
อันนี้มันเป็นหลักของ ที่เขาวิเคราะห์มั้ง
กินมากมันจะเย็นเหรอท่าน
มันดื้อยา
อ๋อมันจะดื้อยา
ดื้อยา
อะแต่มี
มันดื้อยา
แต่คนบอกว่าคือกินกินหยุดหยุดเด็ดยามันจะโรคมันจะดื้อ
ไม่จริง
ไม่จริงเหรอท่าน
ไม่จริง
อ้าว
มันดื้อยากินประจำมันก็เคยกิน ถ้าคุณไม่กินมันไม่ได้ร่างกายมันไม่ได้แสดงศักยภาพมันไม่ได้
อ๋อ มันไม่ได้ต่อสู้ด้วยตัวเองมั่งเหรอ
เค้น มันไม่ได้เค้น สมรรถนะมันออกมาใช้
อ๋อ
ใช่ไหมอย่างหนาวถ้าใส่เสื้อกันหนาวเราก็ไม่ได้สู้
อ่า
ร่างกายมันไม่ได้สู้ ใช่ไหม
อ่ามันไม่ได้ปรับสภาพ
มันไม่ปรับสภาพมา
เออ เออ
มันก็อยู่งั้นแหละ
ครับ
ถ้าหน้าหนาว เงามันหนาวเงี้ยโอ้ยเราถอดเสื้อเลย
อ่าอ่า
นะ เล่นกับมันอย่างนั้นเลยมาร่างกายเรามีไขมันมันก็ละลายออกมาสู้
อ่า อ่า
มันขับออกมันไม่เองมันก็เกิดความอุ่นใช่ไหมไม่ต้องใส่เสื้อกันหนาว
เออ เออ เออเออ
นี่แหละอาตมาได้อย่างนี้แต่จุดหนึ่งก็ต้องเป็นการศึกษาของ
ครับ
โรงพยาบาลศิริราช
ครับ
ที่ระดับอาจารย์ใหญ่ๆ
ครับ
ที่สอนนักศึกษาแพทย์เดี๋ยวนี้ก็เป็นศาสตราจารย์แล้ว ก็บอก อาตมาไม่รู้ไปเจอ
ครับ
ท่านออกรายการแล้วพูด
ครับ
บอกให้กินอย่าไปกิน ทั้ง7 วัน
เออ
ให้กิน มีที่ไหนเดี๋ยวนี้เขาพูดคำนี้ทั้งนั้นเลย
นะครับ
อย่าไปกินยาวมันดื้อยา
เออ
ต่อไปยาก็ต้องเพิ่มแรงความแรงไปเรื่อย
เออ
อย่างกับเมทฟอร์มินเนี่ยแก้โรคเบาหวาน แต่ก่อนมันมี300มิลลิกรัมมั้ง
ครับ
แล้วมันขึ้นมา500แล้ว
อืม
500เอาไม่อยู่เดี๋ยวนี้850
มันก็ต้องแรงขึ้นไปเรื่อยแรงขึ้นไปเรื่อยเออ
แรงไปเรื่อยก็ตายดิ
ครับ
ตายดิ มันต้องกินแล้วก็7 วันกิน4 วัน
ครับ
แล้วก็หยุด3 วันแล้วค่อยกินใหม่
เออ เออ เออ
อันนี้เป็นเขา งานวิจัย
ครับ
จะได้ผลดีกว่าที่เรากินประจำ
ครับ
ทั้งจุฬาทั้ง ไปมหาวิทยาลัยทั้งโรงพยาบาลจุฬาทั้งโรงพยาบาลศิริราช
ครับ
มาเลยจำไว้ก็บอกเขาต่อไป
เออเออ
เผยแพร่ต่อไป เพราะฉะนั้นถ้ากินแล้วมันติด
แต่ทั้งนั้นยาที่จะของศีรษะก็เหมือนกันก็กินแค่4 วัน
ใช่เหมือนกันทุกตัวแพทย์แผนไทยทั้งแผนโบราณทั้งแผนปัจจุบัน
อ๋อ ครับ
กินสัก4 วันแล้วก็หยุด
อ่าโอเค
ถ้าหยุดเราก็ดูว่าเอ๊ะ มันขึ้นไหมถ้ามันไม่ขึ้น ยังกับความดันไม่ขึ้น เราก็ไม่ต้องไปกินหยุดไปเลย
ไอ้เข้ามาขึ้นไหมเนี่ยคือท่านตรวจทุกวันถูกไหมท่านตรวจเลือดตัวเองหรือวัดความดันทุกวัน
ก็ 2 วัน 2 วันตรวจก็ได้ไอ้ความดันมันตรวจกันทุกวันแล้วมันเครื่อง
อ๋อสองวันตรวจก็ได้ อ่า
ง่ายๆใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
แต่เบาหวานมันต้องเจาะเลือด
อ๋อ
ก็อาทิตย์ละสักครั้งหนึ่ง
อ๋อท่านเจาะเองใช่ไหมทุกวัน
แล้วก็ เจาะเองมีเครื่องทีนี้เครื่องมันถูก
อ๋อ ครับ
Accu-Chek มาตรฐาน
ครับ
โรงพยาบาลก็ใช้อยู่
ครับ
ถ้าใครอยากรักชีวิต
อ่า
ก็ต้องพิชิตกิเลสกันหน่อย
อ่าใช่
<laughs> ลดความอยากให้ได้
ครับ
แล้วก็มาศึกษา อะไรที่เป็นประโยชน์ก็กิน นะ ก็ตรวจด้วยตัวเองเป็นหมอด้วยตัวเองนั่นแหละ
ครับ ครับ
อะไรที่กินแล้วมันเกิดผล ที่มันมีอาการนู่นนี่เราก็จะจำไว้อย่าไปกินมัน
ครับ
ก็แค่นั้นเอง
โอเค โอเคครับผมกราบนมัสการครับท่าน
สาธุ